เตรียมตัวมาอย่างดีเพลงครับเตรียมเพลงมาอย่างดีเลยครับ
อ๋อค่ะอ่ะเฉลิมฉลองให้ค่ะ CaptainAmericaBraveNewWorld
อ่า
ใช่ครับกัปตันอเมริกาคนใหม่ครับผม
เออ
ตัวร้ายคนใหม่ด้วยครับ
เดี๋ยวแล้วเข้าใหม่ด้วย
เรดฮักครับ
ค่ะ
เราเป็นแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
เราเป็นแฟนของ
ยังไม่มีแฟนครับ
โอ้ ออกตัวเองนะ
แฟนหนัง
แฟน
ออกตัว
อ๋อ
แฟนหนัง
เอง
อ๋อ
อ่ะเออ
ออกตัวเองนะ
แฟนอเมริกา
อ๋อใช่ใช่เป็นแฟนมาเวลอยู่แล้วครับ
อันนี้เขาเรียกร้อนตัวอันนี้เขาเรียกร้อนตัว
แฟนมาเวลอยู่แล้วครับ
ก็ดีถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆเนาะ
อ่
ใช่เลยครับ
เออ
าวิ่งเพื่อ
ใช่ครับ
ก่อน
สุขภาพ
ก่อนหนังมันจะฉายอาทิตย์หน้า
ใช่ใช่
อ่ะ
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
ฝากบอกหน่อยค่ะเออ
ฝากบอกหน่อย
ก็ <laughs> ฝากหนังกัปตันอเมริกา Brave New World ด้วยครับผมเป็นหนังแบบว่าจักรวาลใหม่แล้วครับผมอันนี้ของมาเวลครับผมฝากด้วยครับ
ครับ
ค่ะอ่ะแล้วจักรวาลไทม์ไทยล่ะคะ
ครับ แล้วจักรวาลทำไทยล่ะคะ
จังว่า
ไม่มีแฟนจริงเหรอคะเนี่ย
วาเลนไทน์จะวาเลนไทน์แล้วนะ
สัมภาษณ์ทุกแมตช์ทุกรอบ
ดีแล้วครับอยู่คนเดียวดีกว่าฮะจ่ายตังค์ให้ตัวเอง
มีแฟนก็ดีนะทำไทย
รอพี่
ไอ้
อ่า
ต้องกี่คนถึงจะดีพี่
วิ
แฟนคลับที่เยอะมันก็ดีกว่าอยู่แล้วครับพี่ครับใช่
อ่าไม่เหงา
อันนี้คือ
ไอ้นะ
ไม่เหงา
ไม่เหงาครับ
อ่ะ
โสดสนิทเลยเหรอตอนเนี้ย
สบายดี ใช่ครับสบายดีครับผม
คนคุยก็
มีวิธีคลายเหงาไหมคะ
ไอ้นะ
มีวิธีคลายเหงาไหมคะ
พูดได้เหรอฮะ
พูดได้เลย
มันจะถึงขั้นไหนเนาะจะได้ขึ้นจะได้ขึ้นเรทถูก
<laughs> กูกูกูอ่อนไม่ได้ครับผมมีบ้างครับอยู่กับเพื่อนครับใช่ครับไปกินข้าวกันอะไรกับเพื่อน
อ่ากลุ่มเพื่อนที่อยู่ประจำมีใครบ้างคะเพื่อน
โอ้โหพูดชื่อมานี่คือลังแตนเลยนะฮะนี้
มาค่ะพร้อมฟัง
แก๊งหนวดหนวดทุกคนนะครับน่าจะรู้จักครับ
เออก็คือ
แก๊งเพื่อนที่อยู่ใน เอ็ม วี ใหม่ของผมนะครับอ่าใช
ใช่ มีใหม่อ่ยู่
ซึ่งก็โสดบ้างไม่
อ่า
โสดบ้างไม่โสดบ้าง
โสดบ้าง
เขาบอกว่ารวมชาย
เขาเขาบอกว่าไม่โสดบ้างเหรอฮะอันนี้
ไม่รู้เอ่ยไปอย่างนั้น
เขาได้คุยบอกโสดหมดนะฮะ
เอ้
รอ
ย
อันนี้คือเช็คเช็คมาแล้วว่าโสดหมด
เขาได้คุย อ
กล้าพูดไหม
อ่า
าก็ใช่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 ครับ
อ่าอ่าเพลงใหม่มันคือไงคะขายอะไรเอ่ย
โสดครับ ไม่อยากให้เป็นข่าวครับ
ไม่อยากให้เป็น
คือเราอยากบอกอะไรใคร
เพลงชื่อไม่อยากให้เป็นข่าวฮะ
อยากบอกอะไรใครหรือเปล่า
เป็นทะเลดีกว่าไม่มีครับคือ
โอ้โหมุกเก้าศูนย์มาก
เราอยากบอกแฟนๆใช่ไหม
ต้องการต้องการสื่อว่าอะไรเอ่ยในเพลงต้องการสื่อว่าอะไร
อะไรครับ ต้องการสื่อว่าเหมือนแบบว่าเราแอบรักคนที่เราแบบรักไม่ได้อะไรบางอย่างครับคือแบบว่าสมมติเพื่อนเราคนที่รู้รู้จักเราเนี่ยมีแฟนคนนึงแล้วเขาสวยมากเราบอกเฮ้ยเคยชอบคนนี้มากแต่ดันมาเป็นเพื่อนเป็นแฟนเพื่อนเราแล้วไงเฮ้ยโอเคจบแล้ว
โอ้
ไม่
อิน
ย
ให้ประมาณนี้
ได้มาจากประสบ
inner มันแปลกๆนะคะ inner เหมือนเรื่องจริงอ่ะ
โอ้ไม่มีหรอกครับเออใครจะไปทำแบบนั้นครับไม่มีหรอก
แสดงว่าประสบการณ์จริงไม่มีแบบนี้ใช่ไหมคะไม่เคยมีแบบนี้
ใช่ครับยังไม่มีครับ
อ่ะแล้ว feel การ
ใช้คำว่ายังอ่ะ
เออแล้ว feel การร้องมันแบบยังไงอ่ะในเมื่อเราไม่แบบไม่
เราไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้เราเราเออเราอิน
ไม่เคยมี feel แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือ
เราใช้ inner ไหน
inner มันจะได้
พอดีเรามันเป็นศิลปินมืออาชีพครับไม่ไม่ไม่ได้จำเป็นต้องขนาดนั้นใช่ครับ
ไอ ย
เออ
เราเก่งอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
แล้วเอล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 เพลงนี้ได้เห็นไหมคะ
เราต้องพักเอวบ้างตอนนี้เข่าช้ำหมดแล้วครับลองพักเอวดูสักเพลงหนึ่งฮะแต่ทุกวันนี้เดี๋ยวก็จะมีเอวอีกฮะตอนนี้เดี๋ยว
เออ
เออ
อ่า
หลังจากนี้ก็จะมีเอวอีกฮะ
วันนี้ใช่ไหม
เพราะมันกลาย
อ่า
ฟัง
เป็น signature ของเราแล้วพอใครแบบ เออ เพลงทำไทยแล้วทุกคน
ปล่อยแล้ว
เขาไม่ได้ฟังเพลงด้วยซ้ำครับผม
ก็จะคิด
เขาดูเอว
ว่า ใช่ครับ
เออ
จริงเหรอ
อืม
เวลาโชว์มีไหมคะเวลาที่แบบไปโชว์แล้วแบบ สมมุติเราไม่ไม่ร้องเพลง
เขาจะยกกล้องมาตอนเพลงเดียวเลยครับแล้วตอนแล้วตอนจังหวะเดียวด้วยครับไม่ใช่เพลงเดียวแค่จังหวะเดียวของเพลงนั้นด้วยครับใช่
ค่ะ
มัน signature
เคยเห็นบางคอมเมนต์เขาบอกว่าอยากให้ทำไทยแบบว่าเต้นกับใหม่พัชรีอ่ะ
อุ้ย
เป็นไปได้ไหม
มีโอกาสอยู่บ่ค่ะ
อยากเหมือนกันครับแต่กลัวสู้เขาไม่ได้สิ
เออ หรอ
อุ้ยแต่เราเวลา
ระหว่างเรากับเขาใครเอวเดียวกัน
โอ้ยต้องลองครับ
เฮ้ย
หมายถึงลองมีงานด้วยกันครับผม
อ๋อ
อ๋ออ้าวหมอลงหมอลำเราก็ขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
พร้อมพร้อมเสิร์ฟ
มีเป็นลำเอ้ยพร้อมลำเหมือนกันครับ
ก็สิบแปด
ออกไม่ได้เลย
ออกไม่ได้อ่ะเออ
ออกไม่ได้เลย
อะไร
เออ
โอ้แย่แล้ว
อ่ะไลฟ์สดกันอยู่ดิเออ
ไม่แต่แต่ปีที่ผ่านมาก็แบบว่าเอวเราก็สึกสึกหล่อบ้างไหมคะ
เป็นตัวเองเกินไปหน่อย ใช่ครับแต่ก็
เพราะว่า
ช่องปิวหมดแล้ว
มีมีมีช่วงรักษาด้วยเหมือนกันครับมีช่วงรักษาด้วยเหมือนกันครับ
รักษาเอว
อะไร
ไอ้รักษาเอวอะเหรอ
ต้องรักษาเอวเลยเหรอ
รักษาร่างกายสุขภาพเสียงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่
ไม่พี่ถามถึงเอวอยู่ว่าแบบว่าเราใช้มันเยอะอะไรเงี้ยมันต้องแบบว่ามันต้องปวดบ้างมันต้องแบบเคล็ดบ้างอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อ แต่มีบ้างครับแต่ว่าในเมื่อเราทำสิ่งที่เราชอบอะ
เออ
มันก็ต้องต้อง
หมายถึง
ก็
ต้องทำต่อ
การเต้นหมายถึงการเต้น
ต้องยอมแลก
การเต้นครับการเต้นครับพูดถึงการเต้นมาตลอดเลยครับเนี่ย
พวกพี่ก็หมายถึงการเต้นนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เราอย่าร้อนตัวอย่าร้อนตัว
ค่ะ
นี่คือกล้องซูมมันคือเลิกลักใช่ไหมเลิกลักจัดเลย
สรุปวาเลนไทน์ก็คือทำอะไรเลย
เหงาเหรอคะ
เป็นไทยทำงานครับอยู่กับวงอยู่กับเพื่อนครับ
ที่ไหน อยู่กับเพื่อน
อ้าวแล้วพอเราทำงานเราต้องเจอคนที่เขามาเป็นคู่แบบ
มากับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เออมันไม่จี๊ดมั้ง
อ๋อถ้าถ้าจี๊ดก็ก็ด่าเลยครับตอนนั้น
เอา
เฮ้ยไม่ได้
ชิงอยู่
ต้องหวานกันขนาดนี้เหรอ
อ่า
มาฟังผมเนี่ยมันมีเพลงอะไรให้หวานเนี่ย
เออ
เออ
อันนี้
เรามีไหมมีไหมแบบว่าสมมุติถ้าเจอเราอยากร้องเพลงอะไรให้
ผมอยากร้อง มีอะไรไหมที่ลืมบอกให้เลยครับผมเพลงแรก
ว้าย
ให้มันเลิกกับวันนั้นแหละฮะ
โอ้ย
ไม่แล้วไม่คิดจะมีเพลงรักกับเขาบ้างเหรอชีวิตเราอะ
ฮะ คือมันยังไม่มีอะไรพี่มันก็เลยยังแต่งไม่ออกเลย
ไม่แต่ตอนเธอมี
อันนี้กะ
อ่ะพี่ลองคิดดูสภาพผมร้องเพลงรักใครจะเชื่อผมไหมสภาพแบบเนี้ย
ความรักเธอ
เอ้ามันต้องมี
เอาก็ได้
ไม่
หรอ
เออก็ก็มีก็มี
มีเยอะแยะ เออ
ลอง
ตอนเธอ
ก็มี
ดูลองดู
มีความรักเธอก็ดูเป็นคนข้างรักไง
เออ
อ๋อเหรอ
เออ
ดูมันคลั่งเฉยๆมากกว่าฮะไม่น่าคลั่งรัก
อ๋อ
แล้ว
<laughs> บ้าคลั่ง
นี่นี่กะว่าจะโสดไปอีกนานไหมคะ
เรื่อยๆเลยครับยัง happy อยู่
happy กับชีวิตโสดอยู่
ใช่ใช่ใช่
สาวๆเสียดายอะสิ
ไอ้นะ
สาวๆเสียดายอะ
อ๋อไม่ต้องเสียดายครับลองดูลองลองลองดูมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
แฮป happy มากไหมกับชีวิตโสด
ไอ้นะครับ
happy มากไหม
แฮป
happy มากไหม
happy มากอ๋อก็ happy มากเลยครับ <laughs> ค่อนข้างครับ
เออ มีค่อนข้างเยอะด้วย
<laughs> ความ happy เราค่อนข้างเยอะเพราะเราอยู่คนเดียวเรารักตัวเองครับผม
อ้าวแล้วมีคนเข้ามาไหมคะ
ตอนนี้ช่องปิวหมดแล้ว
ไอ้นะ
ช่องปิวหมดแล้วไลฟ์สด
นี่คือมีอยู่เรื่องเดียวเลยนะเนี่ยตั้งแต่พูดมาเนี่ยสาระนี่คืออื้อหือ แน่น
แต่ก็ไม่ได้เข็ดใช่ไหมที่ยังไม่มีแฟนเพราะไม่เกี่ยวกับเข็ดกับความรักอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อ ไม่เข็ดครับ คนที่น่าจะเข็ดคือฝั่งเขาอาจจะเข็ด <laughs> ฝั่งผมไม่น่าเข็ด
โอ้ยถามไทย
แต่มีคนอยากท้าทายระบบเราไง
เออมีคนเข้า
เอออยาก
ไอ้นะฮะ
มาเยอะไหมคะ
ท้าทายระบบ
เออ
มีครับลองได้ครับ
เอ้ย
มันมันจะ
แต่เธอไม่เปิดไง
เปิดใจไม่เปิดตัวครับผม
เอาล่ะดิจิตอลฟุตปรินท์
เพลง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 ผมเพลงที่จะร้องเมื่อต่อไปนี้ครับ
เพลงใหม่เหรอ
อะไรนะแสดง
ใช่
อะไรนะเปิด
ว่า
เปิดใจไม่เปิดตัวครับเปิดใจเปิดตัว
แล้วช่วงนี้เปิดใจ
แล้วช่วงนี้เปิดอะไร
อ้าว
เปิดใจครับเออเปิดใจนี่คือกะให้แบบกะให้ปิวหมดเลย โอ้
สาวๆเข้ามาจีบได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
มีมีไดเรกมีอะไรมา ไหมคะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเลยฮะ
ช่วงก่อนมีเยอะเหรอคะ
แปลกแปลกจังเลยเหมือนเขาเหมือนเขาเริ่มกลัวแล้ว
ต้องการไหม ต้องการไหม
ลองดูครับลองมีดูฮะอันนี้รบกวน
อ้าวแสดงว่าพอช่วงที่มีเข้ามาเราตอบเขาไปยังไงทำไมเขาถึงกลัวกันอ่ะ
เออน่าน่าจะตอบว่ามีห้าร้อยให้ยืมไหมคำแรกเลยผมว่าเขาน่าจะก็เลยไปเลย ก็อยากหาคนมีฐานะนิดนึงหลอกหลอก
หรอ
เราไม่ได้หามิตรแล้ว
แล้วมันมิจฉาชีพ
เออ
ครับผม
ก็ให้ทักมาจีบเนาะอย่า
นี่คือสัมภาษณ์ได้ไหนฮะนี่คือ
ได้
ได้
อ๋อได้เหรอ
ได้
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 มีมีอะไรไปลงแล้วเหรอฮะอันนี้
นี่สาระล้วนๆเลยสาระล้วนๆเลยเนี่ยที่
มีแล้วมีแล้ว
อุ้ย
สัมภาษณ์มา
กูตายแล้วนี่คือสาระที่มากสุดที่ผมจะให้ได้แล้วครับตอนนี้ สรุปงานแล้วนะ CaptainAmericaBraveNewWorld ครับผม
ไม่
ครับผม
อ่ะขอบคุณอ่ะเอาเพลง
ซึ่ง เออ
ขาย
โปรโมทเพลง
ฝากเพลง
ยังไงเออ
โปรโมท
หน่อย
โปรโมทเพลงไป
หน่อย
เธอ
ทำที่ไหนอะไรยังไง
เพลงไม่อยากให้เป็นเขานะครับก็ อืมเพิ่งปล่อยเมื่อไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ก็ติด trending แล้วนะครับ
มันฮอตอ่ะ
คือเราก็ไม่อยากจะคุยว่าเพลงมันดังอะเนาะ
โอ้ เจ็บจี๊ด ไม่อยากจะคุยว่าเพลงมันมาเลยครับตอนนี้
ดูยังไงคะช่องทาง
มาเลยฮะ YouTube ครับแล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มครับผมไม่อยากให้เป็นเขาครับ
โอเคโอเค
พี่ตัดจบ
เออขอบคุณค่ะ
ได้ฝากแล้ว
ขอบคุณครับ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 ไม่อยากเป็นเขาครับ
ขอบคุณค่ะ